30 seconds left.
จะได้ต่อไป
Heaven หรอ Heaven
5 on 5. We go clear them all.
พับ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 บาบอยงู
แต่เรามีฟีนิกซ์นะฮิวตัวเองได้
ฮิวเพื่อนได้ด้วย
ได้มีแชมเบอร์มีแชมเบอร์แชมเบอร์
Where are you?
เฮ้ยนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
Still waiting.
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกมาแล้วมาแล้วเอาไปเลยเอาเลยเอาเลยลูกมัน
Player standing.
And the enemy was punished.
บูลด็อกบูลด็อกบูลด็อกเปียวบูลด็อก
ไหนวะ
Let's use our sight to our advantage.
เฮ้ยโอ้ยอย่าทำค่อยโอ้ยอย่าทำค่อยสวยแน่โอ้ยโอ้ย
One enemy remaining.
โอ้โหตกใจหมดเลยเว้ย
เก่งมากเธอเก่งมากเธอเก่งมากเธอเก่งมาก
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เธอไม่ได้
นะครับ
Last player standing.
โอ้เหลือให้ตาน้อยเลย5ตัวเอง
Spike planted.
เก็บทีละตัวไปง่าย
Very give me a corpse.
ไม่เอาไปให้สักตัวหรอ
ๆกิเมียขอบ
I'll find you. Mark two.
Bring them down.
Spike down. C. One enemy remaining. Team Ace.
ดีนะ
พี่หยกดับหน่อยได้ไหมครับ
ได้ฮะผมดอกให้
โอเคสู้ๆนะคะ
พี่หยกไม่มีน้ำใจโอ้โห
ไอ้สัตว์ใครร้องใครด่ากูวะกู
There.
มันได้กันไงวะนี่อย่างนี้แหละมัน
เรียกแล้วยิงล่อมันแล้ว
สวยมีของสองคนซ้อนกัน
My people, are you ready? Bring them down.
เฮ้ยมาไกลไป
หมาอยู่คนเดียวทำหมาใครไป
ไม่ถึงหมาไกลไปดูให้ซ้ำไม่มีอะไร
ตกใจหมดเลยเว้ยมาจากไหนอ่ะ
Ready.
Reloading.
Defuse the spike. Defuse the spike.
อุ้ยเป็นไงอ่ะเอ้ย
เอ้ย
Careful now.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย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 
Defend this reality.
สีดาลุยไฟสีดาลุยไฟ
เฮ้ยหมา เอ้ย
บีเหรอ
Careful now.
Where are you? Mark two. So much for recon.
Spike down B.
One enemy remaining.
โอ้ย
Flawless.
จะอ้วก
93หรือเปล่า93เคิร์ดหรือเปล่า
โอเคตอนนี้กูแพ้โอเคเดี๋ยวกู
เอาอยู่ไปนี่งั้น
เจ็บนะ
อ้าวอติอติอติ
30 seconds left.
จะได้สไป
เฮ้ยกระโดดทำไมอะกระโดดทำไม
น่าจะพุ่งเข้าไปแล้วด่าสมุไรฟันหัวสาวคาทาลีน่าเว้ย
ไงยูมีมวยออนไลน์777เนี่ย
เฮ้ย
อะไรชื่อคุณนะเนี่ย
ไม่มีแผนการใช้งานซื้อโค้ดดีกว่า
มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
Last player standing.
เอาเอา
60โอเมน
Foolish.
อะไรอะ
ตึงเข้าไปใช้ตายหมดเลยครับสี่คนสวย
เอาเอา
ซื้อกล่องซื้อกล่อง
Every fight is a lesson.
เอาเอา
อ๋อ
เสียงแม่จัดแล้วกู
แมว
Sleep.
คุณยูมีหยกเล่นในสโมคให้คุณยูมี
I'll find you. Last player standing.
เนี่ยกระสุนหมด
อุ้ยสวยเลยเขาเท่อะคือหูดู
เขาเรียกคู่หูสโมกกินคนหยอกรู้จักเปล่า
โอ้ยเนี่ย55ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาเรื่องไปจริงๆเลย
นี่กอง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 
One enemy remaining.
สวย สวย
Take what's
อะไรอ่ะ
มาอีดอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเอามีตังค์เหรอมีตังค์เหรอเอาไอเดียนี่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 ปืนนี้ปืนนี้
ไอ้น้องบัตเตอร์ไอ้น้องบัตเตอร์
เออให้มาเตอร์ให้ที่รัก
Thank you.
เรื่องบน
You want to play? Let's play.
ขวา
Where are you?
Bring them down. I've got your trail. Bring them down.
เฮ้ยมา
โอ้ย
One enemy remaining.
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ชับพูเบบี้อ่ะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ชับพูเบบี้อ่ะเฮ้ย
ทำไมงงไปหมดเลย
Match point.
I saw their desperation.
เอาเอาแบบพอแล้วเหรอ
Let's use that.
เอา
เฮ้ยแบบพอแล้วเหรอคนลุกอ่ะเฮียแล้วกูฆ่าได้ไง14ตัวกูงงมากกูยิงมาตอนไหนวะยี่ดอกงงงงกัน14ตัวดีมากเลย
พี่อยากไปซื้อหวยนะ
ทำไมซื้อหวย
There.
ดูคุณยูมีดิ
1 1 1 1 0
โอ้โห
Find you.
Destabilizing.
โอ้ยตัวเดียวครับ
ปลาสแกนของกันเลยหมด
Find you.
Last player standing.
ไอ้เฮีย80ไม่ตายไอ้แม่ยิ้มเลย
One enemy remaining.
อ้าว
Attackers win. Clutch.
We'll catch them. Bring them down.
เอ้ยมันว่าผมแล้ว
We won. They lost.
ไปเถอะปล่อยแม่งไปดีกว่า
We'll catch them.
อย่าออกมาเธออย่าออกมา
Find you. No charges. Bring them down.
เจ็บเจ็บ
İyi geceler.
My ult is ready.
ไม่ตาย
อีกตัว
Take them!
Run.
Found one.
Close your eyes.
อีกตัวหนึ่งอีกตัว
Down A.
สไปตกสไปตกหยกสไปตกหยก
Flawless.
สวย
Nothing's perfect.
ไม่เจ็บเกือบตาย
เอาแล้วครับได้หลังนี้
มันโดดอย่างไรคุณจะไปแบบวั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 บ
คนหรือกบเกลียดตา
เนี่ยมันยืนเหยียบหัวคุณยูมีแบบปามีดใส่ผมอะทุกทิกทุกทิกอยู่นั่น
โอ้ขาได้สามตัวแล้ว
มันกระพืออีกแล้วมันกระพืออีกแล้ว
อะไรอ่ะ
อุ้ยหลัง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 
เอาเลยเอาเลย
Ah be abi.
เสียงแต่หลัง
Where are you?
อุ้ย
Last player standing.
Take them out.
One enemy remaining.
คุณโยขาอะไรคุณโย
อุ้ยอ้าวอะไรอ่ะเราอย่าเรียกผม
มีเลยมีเลย
เมื่อกี้คุณโยหาคนกู้ไม่เจอ
ใช่มันเดินออกไปอีดอกดีที่กูทุบก็มาทัน
You must fall. Bring them down.
เดี๋ยวแอบพี่ว่า
Blocking
ไปแหละ
No charges. Bring them down. Found one.
โอ้ยโอ้ยมันอยู่ข้างผมนี่หว่า
Last player standing.
My ult's ready.
One enemy remaining.
อะไรวะนะ
เฮ้ยนิดเดียวเองค่ะ
นัวมาก
Mark two.
Bring them down. No charges.
One enemy remaining.
อะไร
Ult is ready.
ชอบไปบอลบ้างเนี่ยเอเลน่า
We're here.
แต่คิดในใจว่าทำไมวะหายไปไหนไปบอลมันทำไมวะมันทำไมวะ
Concealment.
มันเยอะเนี่ยมาแล้ว
เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลย
Take them!
Where are
Bring them down. They're blind with fear.
เพราะว่ามันเล่นมุมตรงที่เขาอยู่ครับ
Catch them. Weapon.
โอ้ยหลัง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 
I know exactly where you are.
Found one.
ใจเย็นใจเย็นได้ได้
One enemy remaining.
ไม่เป็นไรชนะชนะใจเย็นนะที่เราไม่ต้องตื่นที่เราไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ
บัตเตอร์ชูบัตเตอร์ไม่ใช่คนยิงครับเป็นเป้า
People, are you ready? Must cultivate a sense
ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะ ไม่ต้อง panic ค่ะ
Reloading.
บัตเตอร์ติดเลยครับ
เธอต้องเป็นเป้าครับวาง
ไปแล้วกำลังไปกำลังไป
วางให้คน
เชื่อโอ้ก็รวบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
One enemy remaining.
ข้างหลังข้างหลัง
Still waiting.
อยู่ด้วยกัน
ใช่เหรอโอ้ยเอา
เออจริงๆเว้ยจริงๆเว้ย
ไม่ผมโลไม่ผมโล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่า panic ทุกคนเชื่ออย่า panic
มันมีคนทำให้เรา
Match point.
ทุกคนอย่า panic ครับผม
Now.
ทุกคนอย่าเพิ่งไปนะ
เมื่อกี้เขาก็เล่นดีๆแหละมีคนทำให้เขา panic
ใครวะหยกเหรอ
จริงอยู่ข้างหลังเลยคุณยูพีโดนยิงโป้งวิ่งเลยดีนะไม่เล่นเป็นทอบยิงหัวไม่ตายจริง
Well divided.
ลิงแบบเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่มีหลัง
อยู่ตรงนี้ครับไอ้เด็กอยู่นี่ครับ
There.
เด็กอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันโอเคมันหลบเลยมันหลบเลย
One enemy remaining.
อย่า panic อย่า panic
Attackers win.
น้องบัตเตอร์